กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ออกประกาศฉบับที่ 21 นะครับ เตือนคลื่นลมแรงนะครับ และฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ มีผลกระทบถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 นะครับ สืบเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนนะครับ และประเทศลาวตอนบนนะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ บริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงนะครับ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับ ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้นะครับ ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยมีฝนตกหนักในภาคตะวันออกนะครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขานะครับ ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มนะครับ ในระยะนี้เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะครับ ตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ขอให้ชาวเรือนะครับ เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือนะครับ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ เรือเล็กนะครับ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะครับ ควรงดออกจากฝั่งนะครับ จนถึงวันที่ 11 มิถุนายนนี้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 6 นาฬิกาวันนี้นะครับ จนถึง 6 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้นะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วนะครับ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียสนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ